ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับผม ในวันนี้นะเราจะมาทำการ สุ่มกาชานะ สำหรับ อีเวนต์โคลาโบ7บาปในช่วง ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วหรือว่าโค้งสุดท้ายของเดือนนี้แล้วนะก็จะหมดของอีเวนต์กิจกรรม7บาปกันเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกาชากันนะครับผม โดยตอนนี้นะครับผมก็ได้มีการเพิ่มโอกาสการกลับมาของคิงแล้วก็ดัตกันอีกครั้งนะครับผม ก็เพิ่มโอกาส2ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ ยังเพิ่มโอกาสของเน็กไทของเมริโอดัสกันอีกนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมมีอยู่600รูบี้นะครับผม ผมก็จะมา สุ่มอะไรกันก่อนนะครับผมสุ่มตัวละครกันก่อนก็แล้วกันนะครับผม เรามาดูกันนะว่า600รูบี้เราจะได้เจ้าตัวเมริโอดัสกันหรือเปล่านะ ถ้าเกิดได้มาเป็นร่างอันต้าเลยก็จะดีมากนะครับผม ถ้าเกิดผมได้ตั้งแต่สุ่มการรอบแรกนะครับผมเดี๋ยว รูบี้ที่เหลือนะเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มเกียร์กันดีกว่านะครับผม แต่ถ้าไม่ได้ก็คงต้อง สุ่มทั้ง600รูบี้นะครับผมยังไงก็ต้องขอให้ได้กันก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวของเมริโอดัสนั่นเองนะครับผม โอเคนะเพื่อไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันเลยนะครับผม ขอให้ออกนะครับผมเมริโอดัสนะไม่ว่าจะเป็นร่างของร่างอันต้านะครับผมหรือว่าจะเป็นร่างธรรมดานะครับผมถ้าออกมานะผมก็จะ ไปสุ่มเกียร์กันนะครับผม ก็โอเคนะครับผมมาดูกันเลยนะครับผม ไม่เป็นการรอช้าเสียเวลานะครับ ในอีกไม่กี่วันก็จะหมดอีเวนต์ของ อีเวนต์โคลาโบรอบนี้แล้วนะ ก็จะเป็น ตัวใหม่เข้ามานะครับผมในเดือนหน้านะครับผมน่าจะเป็นแสงมืดนะครับผม โอเคครับตัวแรกนะครับผม โคนี่เทพีอ่างอาบน้ำนะครับผม ก็เป็นตัวเก่าเก่าแล้วนะครับผมก็ไม่มีใครใช้กันแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ เรามาดูตัวที่2กันเลยนะ โอ้โห โคนี่ผ้าคลุมชมพูนะครับผม โอ้โหใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับ โคนี่กล่องข้าวไม้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็ยังเป็นตัวที่บัฟได้อยู่นะครับผม แต่ก็ไม่ค่อยเห็นมีใครใช้กันแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ มาดูตัวต่อไปกันเลยนะ เจสสิก้ามหาปุโรหิตนะครับผมก็ เป็น8ดาวอันต้านะครับผมก็ ไม่มีใครใช้แล้วนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวบัฟอีกหนึ่งตัวนะครับผมโอเคมาดูตัวต่อไปนะครับ โอ้โหเดนนิสรถขนแตงโมนะครับผม เกลือนะครับผม ตัวต่อไปกันเลยนะครับ บาวเลือดร้อนนะครับผมตัวนี้ก็ ร่างอันต้าก็ยังใช้ได้นะครับผมแต่ว่า7ดาวนะครับผมถ้าจะนำไปปั้นผมก็ไม่แนะนำแล้วนะ หมดหรือยังเนี่ย ไซมอนนะครับผม น่าจะหมดแล้วนะ ก็นะครับผมรอบแรกก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ เกลือนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม นี่คือเพิ่มโอกาสแล้วใช่ไหมนะครับ <laughs> ใครจะเปิดนะครับผมก็ดูกันได้นะครับว่าเกลือกันขนาดไหนนะ นี่ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะขอหน่อยเถอะเมลิโอดัส บาวนี่นักผจญภัยนะครับ ตัวต่อไปนะครับผม โอ้โห เจสสิก้าปุโรหิตชั้นต้นนะครับผม มาทั้ง8ดาวอันต้ามาทั้ง7ดาวเลยนะ โคนี่นักดำน้ำกู้ภัยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวที่เก่าแล้วนะ ก็ไม่มีใครใช้กันแล้วนะสำหรับตัวนี้นะ โอ้โหเดนนิสครับผมมาอีกแล้ว7ดาวนะ โคตรเกลือเลยนะครับ ปิโก้นะครับผมก็ไม่มีใครใช้แล้วนะ หมูนักรบผู้กล้านะครับผมก็ไม่มีใครใช้แล้วเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ โอ้โหเงือกน้อย หมดแล้วนะครับผมก็ เกลือนะครับผมไม่ได้ตัวอะไรที่ดีเลยนะครับผม สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ บัฟโลได้นะ ก็เกลือนะครับผมสำหรับ การสุ่มรอบนี้นะ600รูบี้นะไม่ได้อะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับผมเกลือจัดๆเลยนะ ใครที่จะเปิดก็คิดดีๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม โคตรเกลือเลยนะ ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ยังไงก็ ใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในการ สุ่มครั้งต่อไปก็แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผม